สวัสดีจ้าพี่น้อง ทักทายยามแลงจ้า ทักทาย เอฟ ซี อันเป็นที่เราคิดถึงของยายบลสุผู้สุคนณตอนนี้หกโมงครึ่งกำลังสี่ทุ่มหนึ่งแล้วพี่น้องได้ยินเสียงนกบ่ พูนนกมาเข่าห้างอยู่ ต้นอัน ต้นแค่น่ะ แค่หน้าน่ะพี่น้องสองต้นน่ะอยู่ข้างทาง บัดนี้ก็ดอก ทานตะวันเบ่งบานเต็มที่เลยพี่น้องเอ้ย ดอกเบ่งบานเต็มที่แล้วทานตะวันตารุนี่ ส่งมาให้ อันนี้ก็เป็นสวนผักน้อยๆยายบลแต้มไม้ปลูกไม้แล้วนะคะ พี่น้องแล้วก็เอาฝุ่นขิงว่าใส่ กะล้อเบิ่งการเจริญเติบโตของเขาเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ รอดูว่ามันจะเป็นอย่างไง เพราะว่า อันช่วงนี้มันจะเป็นหนาห้อนได้บ่นี่มันจะเข้าหนาห้อนนะคะ มันจะได้ อ่าหมากได้ผลส่ำใดนะคะสำหรับ อันเนี่ย เบี้ยผักเข้าเนี่ย เป็นผักกวางตุ้งดอกนะคะ พี่น้อง ทานตะวันพญายรู้นี่ฝากมาให้ปลูก กำลังเบงบานต้นใด อ่าบานเต็มที่แล้วก็นักม่วงบานนี้พี่น้องนักดอก ตุบสูบติบสิลงแล้วก็มีนะคะกำลังเบ่งชูช่อก็มีนะคะ พี่น้อง ก็พอได้เบิ่งน้ำเพิ่นเนาะ ยามมาแรง โฮมแรงโฮมง่าย นกกำลังเข่าห้างพี่น้อง นกกำลังสิเข่าห้างยายบลกับหด ผักหดมีเรียบร้อยแล้ว ก็สิหากินข้าวกินปลาอาบน้ำอาบใน พักผ่อนหย่อนกายสันตัวบัดนี้พี่น้องเอ้ยอยู่กับธรรมชาติอยู่กับบรรยากาศบ้านนอกบ้านนาเรานี่แหละค่ะ จะประมาณนี้เลยนะคะ พี่น้อง ต้นไม้ต้นไหล ดอกไม้ดอกหยังกะ กำลังงาม กำลัง เจริญเติบโตกำลังขยายพันธุ์ได้ดีเลยล่ะ เนาะสำหรับ ดอกไม้ดอกไหลของยายบลก็ได้พี่น้องโอ้ยคุณ เห็นบ่ กำลังงามเลย อยู่เทิงสั่นเป็นไม้ ฟอร์มกอ อาโกนิมาฟอร์มกอนะคะ ทั้งเทิง งามๆยายบลก็ได้มาใหม่เรื่อยๆนะคะ ได้ชวนชมมาใหม่ กำลังเฮอกำลังเฮอ เธอเบิ่งดอกของเขาสิเป็น สิเป็นลักษณะแบบใดพี่น้องต้นละร้อยเก้าสิบเก้าบาท อ่าหัว นี่นะพี่น้อง พอได้ชื่นได้ชมสวนน้อยๆบรรยากาศดีนะคะช่วงเช้าช่วงแลงก็พอได้ชื่นได้ชมพอได้เบิ่ง เนาะค่ะ เดี๋ยวจะได้ปิดร้านปิด ก็คือเอาตะข่ายนี่แหละพี่น้อง เอาตะข่ายนี่ลง เอาตะข่ายปิดไว้บ่ให้หมาบ่ให้ อีหยังมันเข้ามาแบบว่า ละลาบละล่วงจนเกินไปจังจังสีนะประมาณนี้นะพี่น้อง เถียงนาน้อย นี่แหละเมียฝรั่งบ้านนอกเมียฝรังโลโซก็เสียประมาณนี้เลยนะคะนี่นั่งกินข้าวนั่งเล่นอยู่นี่ทุกมื้อ เนาะ นี่ไปอาบน้ำเลยลูกอาบไป เออ อาบน้ำเลยแม่ไปเอารถอยู่ แม่กับแม่กับพ่อไปเอารถปิกอัพ
ไปไหน
เดี๋ยวยายจะ ไปโคราชไปบุรีรัมย์พรุ่งนี้
ไม่รู้
หืม
น้องน้องอะไรคนไหน มานะ
ไปแล้วไปแล้วน้องไปบ้านแล้ว
ตอนนั้นหนูเห็นมัน เล่นกับพี่อังตู
สวนน้อยๆน่าฮักบ่พี่น้อง
น
พอได้ชื่นชมพอได้เบิ่งน้ำเพลินเนาะ ฟังเสียงนกพุ่นโอ้ย นกกับเขาห่วงเขาหั่ง ทานตะวันเบ่งบาน ดอกใหญ่ตัวละพี่น้อง <laughs> กำลังสิเกสรลงหมดโลดหมดแล้วจะเก็บพันธุ์ไว้แต่ต่อไปไว้แต่ปลูกปีหน้า
อุ้ยทานตะวันมันมันมีไอ้ทานตะเม็ดทานตะวันอยู่ในนี้
เออนั่นแหละเม็ดดำๆถ้ามันเม็ดใหญ่เขาก็เอาไปคั่วกิน
เอ้ยอันนี้ทำไมมันเป็นแบบนี้
เออนั่นแหละมันร่วงแล้วเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะดำแล้วเนี่ยอืม
ไอ้ดอกไม้มันร่วงแล้วเหรอ
เออเกสรมันร่วงแล้ว
นี่ไงเกสรมัน
อืม นั่นแหละใช่หมดเลย พี่น้องเอ้า นี่ปนจะเข้าบ้านก่อนบ้านนี่ปิด ตะไคร้ล้อมไว้ก่อน ลูกกับปิดร้านแล้วมื่อนี้ เขาไป เอารถอยู่เมืองย่างเอารถอยู่บ้านพอเอารถปิกอัพมาสิพาแม่ไปบุรีรัมย์ไปประกันสังคมมื้ออื่นพี่น้องเอาสำนีเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณขอบคุณหลายๆจ้า